สวัสดีครับ อิตาต้อมมาแล้ว อิตาต้อมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มายามเบ็ดคือเก่า มายามเบ็ดอีกเช่นเคย หลุดแล้วพี่น้องเอ้ย หลังนี่ บ่ได้เอาเหยื่อมาใส่ บ่ได้เตรียมเหยื่อมาใส่ ยามเบ็ดอีกเช่นเคย โอ้ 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 ของแท้เลย หมานแล้ว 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 <coughs> หนึ่งแต้มพี่น้องเอ้ย หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม โอ้ <laughs> บ่ได้จ้อย หลุดไปซ้ำพี่น้อง โอ้ย มัวแต่ถ่ายคลิปหลาย แล้วกัน <laughs> เหลือแต่หมางเบ็ด <laughs> โอ้ย เอา ไปเบิ่งหลังต่อไป โอ้ย เลยบ่ได้กิน เลยบ่ได้จ้อย <coughs> โอ้ บ่มีละ เก็บเมือหมดละ เหลือเบ็ดสองสามหลังพี่น้องเอ้ย ปล่อยไว้ โอ้ย เสียดาย บ่ได้จ้อย หลังนี้เด้ น่าจะไม่ได้นะ น่าจะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรในกอไผ่ ใส่เหยื่อปลาเข็งน้อยพี่น้องเอ้ย เอาปลาเข็งน้อยมาใส่ <coughs> บ่ได้จ้อยพี่น้องเอ้ย ปลาตัวเดียวก็บ่ได้ซ้ำ สรุปแล้ว <coughs> วันนี้ไม่ได้อะไร <coughs> สำหรับวันนี้อิตาต้อมลาไปก่อน สวัสดีครับ